ターンアップ。
สวัสดีกับชาว G-Toy ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่วงใหม่แกะกล่องนะครับนั่นก็คือช่วง Rouze Card File นะครับผมเราจะพูดถึงในส่วนของการ์ดเบลดนะครับและความสามารถพิเศษต่างๆ และก็ combo ท่าไม้ตายในการกำจัด Undead ด้วย และเพื่อง่ายแก่การจดจำเนี่ยทางช่องเลยจึงแบ่งเป็น part ๆเป็นช่วงๆไปนะครับเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยสามารถจดจำความสามารถของแต่ละใบได้อย่างง่าย ๆนะครับผม และก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปชมเนื้อหาภายในคลิปเนี่ย ผมก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยากรบกวนทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ และก็คลิปต่อๆไปในอนาคตด้วยนะครับผมช่วยกันหน่อยนะ เอด Chain Mantis เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Mantis Undead ความสามารถคือใช้ในการแปลงร่างการ์ดใบนี้ใช้ AP อยู่ที่ 0 โดยการ์ดใบนี้เอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากแปลงร่างนะครับ ประเภท 2-10 นะครับ จะเป็นการ์ดที่ไว้ใช้เพิ่มความสามารถพิเศษของไรเดอร์และอาวุธของไรเดอร์นะครับ Spirit เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Human Undead ความสามารถคือใช้ในการคืนร่าง ซึ่งต่างจากการ์ดเบอร์ 2 ใบอื่นของตัวอื่นมาก ใช้ AP อยู่ที่ 0 Chop Head เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Chop Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ โดยใช้หมัด ใช้ค่าพลัง AP อยู่ที่ 600 Float Dragonfly เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Dragonfly Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ โดยทำให้ไรเดอร์คนนั้นสามารถบินได้ ใช้ค่าพลัง AP อยู่ที่ 1,000 Drill Shell เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Shell Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ ตอนที่กระโดดถีบ มันจะหมุนสควงสว่านเลย ใช้ AP อยู่ที่ 1,200 Tornado Hawk เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Hawk Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ เมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วจะสามารถสร้างพายุทอร์นาโดได้ ใช้ค่าพลัง AP อยู่ที่ 1,400 Bio Plant เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Plant Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ โดยจะมีรากเถาวัลย์งอกออกมารัดศัตรู ใช้พลัง AP ที่ 1,600 Reflect Mon เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Mon Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ในการสะท้อนกลับ ใช้ค่าพลัง AP อยู่ที่ 1,800 Recover Camel เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Camel Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ เมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วจะฟื้นค่าพลัง AP ให้ถึง 2,000 Shuffle Centipede เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Centipede Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ โดยสร้างสถานะติดพิษให้กับศัตรูได้ ใช้ค่าพลัง AP อยู่ที่ 2,200 ลำดับต่อไปจะเป็น Undead ระดับสูงหรือ Royal Club จะอยู่ในหมวด J Q K หรือ Jack Queen King โดยจะเพิ่มความสามารถในการเปลี่ยนร่าง โดย Undead ประเภทนี้ ถ้าในซีรีส์นั้นจะพูดภาษามนุษย์ได้ โคตรเท่ และหลังจากที่ใช้งานจะได้ค่าพลัง AP เพิ่มอีกด้วย Fusion Wolf เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Wolf Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ โดยกลายเป็น Jack Form จะได้ค่าพลัง AP เพิ่ม 2,400 Absorb Orchid เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Orchid Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ เมื่อใช้คู่กับการ์ดแจ็คหรือว่า King จะได้รับค่าพลัง AP เพิ่ม 2,000 Evolution Paradoxa เป็นการ์ดที่ถูกผนึกโดย Paradoxa Undead โดยจะเพิ่มความสามารถให้กับไรเดอร์ เมื่อใช้แล้วจะกลายเป็นร่าง Y จะได้รับ AP เพิ่ม 2,800 Combo ถ้าเราใช้เบอร์ 3 และเบอร์ 7 คู่กัน จะกลายเป็น Rider Chop ถ้าเราใช้เบอร์ 3 และเบอร์ 6 คู่กัน จะกลายเป็น Spinning Wave หรือ Rider Chop อีกนั่นแหละ ถ้าเราใช้เบอร์ 5 และ 6 คู่กัน จะกลายเป็น Spinning Attack หรือ Rider Screw Kick ถ้าเราใช้เบอร์ 4 5 และ 6 พร้อมกัน จะกลายเป็น Spinning Dance หรือ Rider Screw Kick อีก เหมือนเดิมแหละ แต่แค่บินเฉยๆ อันนี้แถมให้ ถ้าเราใช้ Fusion Wolf ใบเดียว จะกลายเป็น Wolf Undead แบบ Undead ถ้าเราใช้ Evolution Paradoxa จะกลายเป็น Y Chalice หรือร่างคิงนั่นแหละ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม อย่าลืมล่ะ บ๊ายบาย